ครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้อากาศ ร้อนมาก วันนี้อุณหภูมิ 36 องศานะครับ 36 องศา แล้วก็แต่ว่า real feel เนี่ย real feel ความรู้สึกจริงคือประมาณ 41-42 องศานะครับ แดด แรงมากๆนะฮะ แดดแรงมากๆ แล้วก็ฟ้าใส แทบไม่เห็นเมฆเลยนะฮะ ก็ พอดีเมื่อวานไปซื้อของเล่นใหม่มาที่อยู่ที่คอผมตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่หูฟังอะไร แต่ว่ามันคือ เขาเรียกว่า electric scarf นะครับ ถ้าแปลตรงตัวก็คือเป็นผ้าพันคอไฟฟ้านะครับ มันช่วยอะไรบ้าง มันช่วยทำให้ร้อนทำให้เย็นได้นะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นจะให้ดูในกล่องมันก่อนละกันนะครับ นี่กล่องมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นของผลิตจากไต้หวันนะครับ นำเข้าจัดจำหน่ายโดยบริษัท Smart and Cool Innovation ประเทศไทยจำกัด นะครับ ก็เท่าที่ถามคนขายมาเขาบอกว่าไต้หวัน launch ไปเมื่อเมษาปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเอาเนี่ยบริษัทนี้เอาเข้ามาขายในไทยตอนประมาณเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เห็นว่าขายดิบขายดีมาก มีโอ้ลูกค้าติดสอบถามเยอะ แล้วก็มีรายการโทรทัศน์ติดต่อไปเยอะมากนะครับอ่ะเปิดกล่องก่อนนะครับ เปิดกล่องก่อนก็จะเป็น ในกล่องเนี่ยเขาจะมี ถุงผ้าแถมมาให้นะครับสำหรับใส่เจ้า electric scarf หรือว่าไอ้ผ้าพันคอตัวนี้ได้นะครับราคาเดี๋ยวบอกราคาเดี๋ยวบอกราคาราคาบอกตอนหลังนะครับ มีถุงผ้าให้1ถุงนะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็คือตัวที่ใส่หูฟังไอหูไอตัว scarf ที่ผม ใส่อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็มีไอเนี้ยมันจะมี อันนี้ยังไม่ได้แกะออกมาเนาะมันเป็นเขาบอกว่าเป็นฟองน้ำที่เอาไว้ หุ้มตัว contact ตัวนี้อยู่ที่หูที่ผ้าพันคอผมอยู่เอาไว้หุ้มสำหรับใช้ในกรณีที่เราไปเมืองหนาวประเทศหนาวแล้วเราจะเปิดให้มันเป็นฮีเตอร์นะครับบางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันร้อนเกินไปเดี๋ยวมันจะลวกคอเราอย่างเงี้ยเราใส่ฟองน้ำหุ้มเพื่อที่จะให้มันเย็นลงได้ที่ให้มันไม่ร้อนเกินไปได้นะครับ แล้วก็มี ตัวคู่มือ นะครับคู่มือก็ในคู่มือมีภาษาไทยด้วยนะครับก็มีภาษาไทยด้วย แล้วก็ที่เหลือก็เป็นใบรับประกันละ ทีนี้ เดี๋ยว ผมจะ รีวิวให้ดูทีละอันเนาะอ๋อมีอันหนึ่งมีสายอันนี้ให้ด้วย แต่ว่าไม่มี power bank ให้นะครับ ก็ไอตัว electric scarf หรือว่าผ้าพันคอไฟฟ้า หรือว่าบางทีเราเรียกว่าแอร์ส่วนตัวเนี่ย มันอย่างนี้ นะครับ มันเป็นคล้ายๆ หน้าตาคล้ายหูฟังเนาะ มี ช่องเสียบ อันนี้เป็น micro USB นะครับ มีช่องเสียบ เสียบกับ power bank นะครับ เสียบกับ power bank นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ทำแบต built in เข้ามา เพราะว่า มันจะมีเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเนาะ ถ้าเกิดมันระเบิดคาคอเราเงี้ยเราอาจจะตกใจน่ากลัวนะครับ แล้วก็มีโหมดนะครับ โหมดก็คือเป็นโหมดทำความเย็น ไฟจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดเป็นโหมดฮีตเตอร์คือโหมดทำความร้อนได้ด้วยนะครับ ก็ไฟน่าจะเป็นสีส้มมั้งยังไม่เคยลองเปิดนะครับ มี 2 โหมดจะเป็นเย็นเป็นร้อนได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเทอร์โบ ปุ่มเทอร์โบนะ ปุ่มเทอร์โบเนี่ยเป็นปุ่มที่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเย็นเย็นมากเป็นพิเศษเรากดปุ่มเทอร์โบได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ มีปุ่มระดับปรับความ กระชับของไอ้ตัวนี้นะครับ ก็คือจะให้มันแน่นให้มันหลวมนะครับ ปรับได้ปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ ต้องให้มันกระชับพอดีนะ ไม่แน่นไปไม่หลวมไป คือให้ตัว contact ตรงนี้มันสัมผัสกับคอเรานะครับ ให้มันสัมผัสคอเรา ทีนี้บางคนสงสัยว่าหลักการมันเป็นยังไงไอ้เจ้า electric scarf ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมลองใส่กลับไปนะครับ หลักการทำงานมันเป็นยังไงคือ อย่างนี้ มันจะสัมผัสตรงคอเรานะครับ ซึ่งตรงคอเนี่ยอันนี้ที่คนขายอธิบายมานะ ตรงคอเนี่ยมันจะมีหลอดเลือดดำเส้นใหญ่อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ย พอมาสัมผัสตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตรงหลอดเลือดมันเย็นนะมันจะไม่ร้อนมากทำให้เลือดเนี่ยมันเย็นแล้วมันก็จะไหลเวียนแล้วมันทำให้เราเย็นจากข้างในนะครับ เราเย็นจากข้างใน หลักการเนี่ยนักกีฬานะครับ อย่างเช่นนักวิ่งมาราธอนเนี่ยเวลาที่เขาวิ่งไปถึงจุดที่แจกน้ำดื่มใช่ไหมครับเขาจะเอาน้ำเนี่ยลดตรงหลังคอเราเพื่อที่จะให้เนี่ยมันไปโดนให้ความเย็นมันไปโดนที่หลอดเลือดเพื่อที่จะลดความร้อนในร่างกายของเราลงนะครับหรือว่าอย่างพวกขี่จักรยานเงี้ยขี่จักรยานไกลๆก็ใช้ไอ้นี้ได้นะครับก็เห็นคนขายก็บอกว่ามีดาราก็เองก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับทีนี้ หลักการมันเป็นแบบนี้ก็คือถามว่ามันใช้แล้วมันทำให้เราเย็นเหมือนห้องแอร์ไหมไม่เหมือนคนละแบบกันนะครับห้องแอร์เนี่ยมันคือจะเย็นจากเย็นที่ผิวนะครับปะทะมาที่ผิวร่างกายเราแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเย็นแค่ตรงคอนะจะรู้สึกเลยว่าจับแล้วจะรู้สึกเย็นเลยเย็นแค่ตรงคอนะครับเย็นแค่ตรงคอแต่ว่า เมื่อกี้ผมออกไปข้างนอกเดี๋ยวเล่าประสบการณ์ว่าเป็นยังไงเมื่อกี้ออกไปข้างนอกตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงซึ่งแดดเปรี้ยงเลยนะครับแล้วก็ขี่จักรยานไปจอดที่บิ๊กซีแล้วก็เดินไปที่BTS สะพานควายขึ้นรถไฟฟ้าไปถึงอนุสาวรีย์แล้วก็ไปเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็กลับเส้นทางเดิมนะครับ ปกติอากาศประมาณนี้ผมเป็นคนที่มีเหงื่อเยอะนะครับมีเหงื่อเยอะก็จะเดิน ขี่จักรยานไปถึงบิ๊กซีแล้วเดินไปถึง BTS ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเหงื่อเต็มตัวเลยนะเหงื่อเต็มตัวเลยแต่พอปรากฏว่าพอใช้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยเหงื่อมีแต่ว่าไม่ใช่เหงื่อไหลละจะเป็นแค่เหงื่อซึมๆนะเหงื่อซึมๆอย่างเช่นตรงเหนือริมฝีปากเนี่ยจะซึมๆนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นเหงื่อไหลแบบตัวเปียกไม่เป็นแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็จะไม่รู้สึกว่าแบบอบอ้าวจนต้องแบบสะบัดเสื้อแบบนี้นะครับจะไม่มีอาการนี้เลยก็มันก็จะเป็นอาการที่ไม่ได้ร้อนเกินไปนะครับไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยเวลาที่เดี๋ยวผมอ่านคู่มือเวลาที่เขา ถ้าเราใช้โหมดทำความเย็นนะครับ เขาจะ ลดอุณหภูมิลงได้ 11 องศา นะครับ 11 องศาจากอุณหภูมิรอบตัวเรานะครับสมมติว่ารอบตัวเราอุณหภูมิ 35 มันก็จะลดไป 11 องศาก็คือเหลือ 24 องศานะ 24 องศาก็เหมือนเปิดแอร์ในห้องนะครับแต่ถ้าโหมดเทอร์โบได้ 15 องศานะ 15 องศาก็ถ้าอุณหภูมิ 35 ก็จะลดไป 15 องศาก็คือ 20 องศาเลยนะอันนี้คือ หนาวได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นโหมดฮีตเตอร์โหมดความร้อนเนี่ยถ้าเป็นโหมดปกตินะมันจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 25 องศาเมื่อเทียบกับอุณหภูมิโดยรอบนะครับถ้าเกิดคุณไปเที่ยวเมืองหนาวไปฮอกไกโดเงี้ยอุณหภูมิแบบสมมติ-5 องศามันก็จะบวกมา 25 องศาก็จะเป็นประมาณ 20 องศามันก็จะอุ่นพอดีนะครับก็เรียกว่าไม่ต้องใส่ผ้าพันคอเลยแต่ถ้าเป็นโหมดเทอร์โบนะได้ 35 องศาเลยนะครับร้อนมากนะครับทีนี้เนี่ยไอตัวเจ้าเครื่องเนี่ยกินไฟแค่ไหนอ่ะคนก็จะอยากรู้กันว่ามันกินไฟแค่ไหนนะครับ เขาบอกว่าถ้าใช้ power bank ความจุ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับโหมดปกติเนี่ยจะใช้ได้ 5.5 ชั่วโมงถ้าโหมดเทอร์โบใช้ได้ 4 ชั่วโมงนะครับอย่างผม power bank ผมเนี่ยใช้ 6,600 มิลลิแอมป์นะครับก็เมื่อกี้ที่ไปออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกลับมาเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ยังใช้ได้อยู่เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยน power bank เลยก็ยังเย็นปกติดีอยู่นะครับ การ มีเสียงไหมนะครับมีเสียงไหมเสียงมีนิดนึงแต่ว่าไม่ดังนะก็คือเสียงคล้ายๆเหมือนมีแอร์ออกมาแต่มันจริงๆมันไม่ใช่แอร์นะมันไม่ใช่แบบเป็นลมนะเสียงเหมือนมีเครื่องทำงานอยู่แต่ว่าเบาๆนะครับคือถ้าอยู่ในที่เสียงดังจะไม่ได้ยินเสียงเลยแต่พออยู่ ในห้องเงียบๆอาจจะได้ยินเสียงนะครับ มีเสียงบ้างนะครับแล้วก็เขาบอกว่าอะไรอีก อัตราสิ้นเปลืองพลังงาน 1.3 แอมป์ 6.5 วัตต์นะครับอันนี้ก็ เผื่อใครรู้เรื่องไฟฟ้าก็ลองคำนวณกันเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักคือน้ำหนักเนี่ยเนื่องจากคู่มือมันไม่ได้บอกมาว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ถือว่ามีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะ ผมเดาว่าประมาณ 300-400 กรัมอะไรประมาณเนี้ยนะคือมีน้ำหนักอ่ะไม่ใช่แบบไม่ได้เบาหวิวแต่ก็ไม่ได้ถึงกับหนักมากจนคอหักอะไรนะครับก็มีน้ำหนักประมาณหนึ่งโอเคทีนี้ มีคำถามทางบ้านนะครับถ้าเหงื่อโดนจะพังไหมคะอย่างนี้ครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น contact เนาะซึ่งก็ ถ้าจับดูตอนนี้มันก็จะมีความเปียกๆอยู่เหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่ามันมีทั้งเปียกเหงื่อผมเองด้วยส่วนหนึ่งแต่กับอีกส่วนหนึ่งคืออาจจะเป็น ความเย็นอะที่มันโดนกับความร้อนของร่างกายแล้วมันก็เลยเป็นหยดน้ำแบบนี้นะครับ ก็มีเหงื่อปกติก็โดนเหงื่อได้ไม่เป็นไรนะครับ สามารถเอา กระดาษเอาผ้าเนี่ยเช็ดทำความสะอาดได้ปกตินะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คนขายบอกว่าโดน light rain ได้ก็คือโดนฝนเบาๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าไปโดนดีกว่านะครับ มีคนอยากรู้ราคานะครับ ราคาตัวนี้เนี่ยที่คนขายเขาบอกคือเขามีขายตามสยามพารากอน เอ็มโพเรียมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมซื้อเนี่ยผมซื้อในงาน Commart เมื่อวานนี้นะครับ ก็เขามีถ้าจำไม่ผิดคือซื้อในงาน Commart จะลดลงอีก 500 บาทเหลือ 5,490 แต่ถ้าเกิดว่าซื้อ 40 เครื่องแรกของวันเนี่ยลดอีก 500 ก็คือเหลือ 4,990 นะครับ ก็ตัวนี้ผมซื้อก็คือเราราคา 5,000 บาททวนๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ ซื้อตามห้างตามอะไรได้นะครับ หลังจากงาน Commart นะครับ แล้วก็ลองดูแล้วกันว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ คือเข้าไปดูของ Facebook บริษัทเขาอะเนี่ย มี LINE กับ Facebook นะครับ G G แล้วก็เลข 2 แล้วก็ตัว T แล้วก็ Thailand นะ G2T Thailand พิมพ์ติดกันเลยลองไปค้นใน Facebook ดูแล้วกันนะครับ ก็หลักการมันก็คือไม่มีอะไรมากก็ช่วยลดความอุณหภูมิร่างกายนะครับ ระวังพวกการเกิด heat stroke เนี่ยนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายเราเย็นได้นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำแข็งอะไรเลย ก็แค่เปิดเสียบ power bank แล้วก็เปิดเครื่องเลยนะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่ผมว่าเป็นข้อเสียหนึ่งของไอ้เครื่องเนี้ยคือมันต้องพก power bank ด้วย เราก็จะแบบเกะกะพะรุงพะรังอ่ะนะมันมีสายมีอะไรอีกนะครับ แต่ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ มันไม่มีแบตเตอรี่ built in เข้ามาจะได้ คอไม่ระเบิดนะครับกันมีสีอะไรบ้างนะครับเขามี 3 สีครับ มีอันนี้สีขาวนะ แล้วก็มีสีเหลืองกับสีแดงนะครับ เสียดายที่มีแค่ 3 สีเนาะ คือถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยผมจะเอาสีฟ้า แต่ว่าไม่มีก็เอาสีขาวเอานะครับ ก็ใช้งานมา 1 วันนะครับ ใช้เมื่อวานกับวันนี้ก็ดี ค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้าง happy ดีนะครับ แล้วก็มันอาจจะไม่ถึงกับแบบโอ้โหเราเย็นสบายตัวไปเดิน 40 องศาแล้วเย็นสบาย แต่มันช่วยให้เราร้อนน้อยลงกว่าเดิมนะครับ ช่วยให้เราไม่รู้สึกไม่อบอ้าวไม่อึดอัดนะครับ ไม่แบบตัวเหนียวไปหมดเลยนะครับเหงื่อมีบ้างซึมๆ แต่ก็น้อยลงกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แล้วก็มัน เนี่ยมันก็จะขยายได้เนาะ ปรับขยายได้ นะฮะมันต้องใส่ให้พอดี จริงๆเขามี2ขนาดนะเขามี2ขนาดคือขนาด S ถึง M นะครับ อันนี้ที่ผมใช้อยู่นี่อ้อเจอน้ำหนักแล้ว ที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือขนาด S ถึง M นะครับ แล้วมันมีอีกขนาดหนึ่งขนาด L ถึง XL นะฮะ S ถึง M เนี่ยความกว้างลำคอ 26.3 ถึง 50 เซน L ถึง XL ในความกว้างลำคอ 29.9 เซนถึง 53.6 เซนนะครับ อันนี้เป็นไซส์ S ถึง M นะครับ ก็ที่เขาขายเขามีแค่ไซส์นี้นะฮะไซส์ S ถึง M แต่ว่า L ถึง XL เขาไม่ได้เอาเข้ามาขายนะครับ แต่ก็ใส่แล้วมันก็พอดีนะ กระชับพอดี คืออย่าให้มันหลวมเกินไปนะครับ น้ำหนักสุทธินะครับ ไอไซส์ S ถึง M เนี่ยหนัก 373 กรัม ประมาณไม่ถึง 4 ขีดนะครับ แต่ถ้าไซส์ L ถึง XL เนี่ยหนัก 328 กรัม ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไซส์ใหญ่กว่าแล้วน้ำหนักเบากว่า นะครับ แต่ก็โอเคเนี่ยอันนี้คือหนักประมาณไม่ถึง 4 ขีดนะครับ โอเค ผมฟัง feedback มาจาก คนที่เข้ามาถามผมก็มีหลายคนจะซื้อประมาณว่าซื้อให้ผู้ใหญ่ที่บ้านได้ใช้กันใช้ เย็นๆลดความร้อนลดอุณหภูมิในร่างกายได้นะครับ ก็ลองหามาดูนะแล้วก็โอเคดีเหมาะดีกับการใช้ในอากาศแบบนี้ เมื่อวานเนี่ยไปที่คอมมาเนี่ยไปมันเปิด 10 โมงใช่ไหมผมไปที่บูธเขาตอน 10 โมงครึ่ง ขายไปแล้ว 30 ตัวของวันนั้น นะฮะเหลืออีก 10 ตัวที่จะแบบมีโปรโมชั่นเนี่ยลดอีกเพิ่มอีก 500เนี่ยก็เลยได้โปรโมชั่น 40 ตัวแรกมานะครับ อ่ะลองไปหาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็น่าใช้ดี อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขาเลยนะ อันนี้คือซื้อเองจ่ายเองแล้วก็ใช้แล้วเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ เป็น product ที่ตอบโจทย์มาก คือหามานานแล้วแอร์ส่วนตัวเนี่ย คือไม่คิดว่าจะมีคนทำออกมาก็ดีใช้ดีนะครับ โอเค อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย